ยกสูงชุดแต่งครบๆนะครับผมจากเจ้าของเก่าเลยและที่สำคัญเป็นเจ้าของมือเดียวด้วยกับ Toyota Vigo ครับผมชุดแต่ง TRD รอบคันเลยนะครับผมวันนี้สีเดิมๆบางๆเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนเนาะมากันต่อเลยนะครับผมจะโฉมหน้าเขาเนี่ย Vigo ก็ตามสไตล์อยู่แล้วนะครับนี่มี hood ให้เรียบร้อยหรือว่าแอร์ดัตนั่นเองก็คือตัวระบายความร้อนนะครับผมชุดแต่ง TRD ได้อะไรบ้างไมาว่าจะเป็นสกงสเกิร์ตแม็กทุกอย่างมาเต็มเลยนะผมแล้วเขาได้เป็นยางใหม่ให้เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นบันไดข้างนะครับผมนะขึ้นลงรถยกสูงก็ต้องมีบันไดข้างนะครับผมกันโซกันศาสตร์ตรงรุ่นครับผมของโตโยต้าครับผมนะไม่เคยบรรทุกหนักด้วยครับผมไลนง liner ไม่มีชำรุดไม่มีสึกหรอนะครับผมนะข้างนอกดูสวยงามครับผมทุกอย่างครบๆนะไปดูข้างในดีกว่าว่าจะสวยเหมือนข้างนอกหรือเปล่าไปครับมาในส่วนของภายในกันบ้างครับผมนะอ่าขึ้นมาสิ่งแรกที่เห็นก็จะเป็นพวงมาลัยของโตโยต้านั่นเองนะนี้ก็เป็นเคลือบกอสมาให้เรียบร้อยนะครับผมนะอ่าส่วนวิทยุเป็นของโตโยต้าตรงรุ่นนะครับผมแอร์เป็น manual อยู่ความเย็นเย็นเจี๊ยบและที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมและตัวนี้เป็นชุดแต่ง TRD ชุดแต่งพิเศษนะครับผมนะก็จะเป็นพวกอ่าทำลายดำคาดส้มมันเองแต่ตัวดำเนี่ยจะเป็นดำ gloss นะครับผมก็บอกเหมือนกันครับผมเป็นดำส้มเหมือนกันนะแล้วก็ยิงช็อตนี่ครับผม TRD นั่นเองนะครับแต่เป็นลาย dot สวยงามมากข้างหน้าครับผมจะเป็นแอร์บงแอร์แบ็คครับผมนะช่องเก็บของก็แยกโซนดีๆด้านข้างบนข้างล่างนะครับไปดูข้างหลังดีกว่าว่าสะอาดเหมือนข้างหน้าหรือเปล่าไปครับอ่าในส่วนของเบาะหลังนะครับผมขึ้นมาเดี๋ยวขอลองนั่งแป๊บนึงว่านั่งสบายไหมนะครับนั่งสบายนะรถยกสูงและที่อย่างกว้างด้วยไม่ว่าจะเป็น legroom หรือ headroom นั่งกันเหลือๆเลยเนาะบอกว่ายังฟูๆใหม่ๆเลยนะครับเห็นไหมข้างหลังแทบจะไม่มีคนใช้เลยอ่ะหากใครสนใจแล้วคันนี้นะครับผมเข้ามาดูคันจริงได้นะบอกเลยว่าสวยจริงเข้ามาคุณไม่เสียเที่ยวแน่นอนเพราะว่ามาที่นี่เป็นนี่แน่นอนเพราะรถแต่ละคันคัดสภาพทุกคันนะกับคันนี้ Toyota Vigo ยกสูงครับผมนะปี สองพันสิบสาม ไมล์แท้ๆแค่แสนสามเท่านั้นครับผมนะกับค่าตัวเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละ แปดพัน เท่านั้นเองนะพอรถยกสูงเนี่ยไปได้ทุกที่อยู่แล้วหรือต้องการ test drive เข้ามาได้เลยครับที่ดรีมคาร์เนาะยังไงใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เข้ามาถ้าสงสัยอะไรเพิ่มเติมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ